นะครับ บุ๋มครับ ชื่อบุ๋ม บุ๋ม บุ๋ม
อะไรสวยที่สุดสวยเหรอ
บุ๋ม คิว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  ชื่อบุ๋ม
จริงเหรอ
จริง บุ๋ม
น้องต้องใช้ครีมแล้วว่า <laughs> ผิวน้องสากมากเลย
จริงตลกชื่อบุ๋มอะ
ชื่อบุ๋มจริงๆเหรอฮะ
บุ๋มเรามีอ้อยด้วย บุ๋ม บุ๋มบุ๋มบุ๋มมาให้บุ๋มหน่อย
ไง
นี่เอาไหม
ไล่เลี่ยกันนะอายุเราอ่ะ
เดี๋ยวเอากล้วย
วิ ยกก่อนวัน
เดินเข้ามาเลยครับวางไว้ เอ๊ะ เอ๊ะ
หนุ่ย หนุ่ย
เอาใหม่เมื่อกี้พี่หน้าหยีเอาใหม่
พี่พีท
ยิ้มไว้นะ
ขา
ยกยก สูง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  สูง พีท
อะไรอ่ะ
บนสูงสูง
ไม่ ไม่ได้อย่าทำอย่างนั้น
ทำทำลอง
บุ๋ม
บนสูง
บนสูง บนสูง
บนบน
ได้ทับมันได้เหรอ
ซ้ายขวาครับซ้ายขวาได้
เดี๋ยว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 บุ๋ม
บุ๋มอิ่มยัง
แล้วบุ๋มอมทั้งมือเลยแล้วบุ๋มอมทั้งมือเลย